สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้ร้านของเรามีรถใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นรถ 4708 นะคะ รถไถคูโบต้า ตัวนี้จะเป็นปี 2556 ค่ะ 4708 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ มีอุปกรณ์ด้านหน้าหางหลัง สภาพพร้อมใช้งานค่ะ หากท่านใดสนใจติดต่อ 0986127295 0817294501 ร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดสนใจเข้ามาดูตั้งพิกัดร้านที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ